สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ Patum นะคะ Channel นะคะ ช่อง Patum Channel พามาดูนะคะ ต้น อันนี้นะคะก็คือไม่รู้ เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่านะคะ จะใช้ทำน้ำมันนะคะ อันนี้คือ จะผลิตออกน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สวยมากเลยนะคะ พามาดูนะคะทุ่ง นะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ ซึ่งนะคะต้นอันนี้ก็คือจะทำน้ำมัน นะคะ ตอนแรกก็จะมาดูนั่นแหละลุงวิมบอกว่าในประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีนะคะ ก็คือจะมีที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ วันนี้นะคะก็ออกมาออกกำลังกาย นะคะบอกกำลังกายก็มา อีกเส้นทางหนึ่งนะคะก็มาเจอนะคะก็เข้ามานะคะ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากนะคะ ป้าตุ้มเองดูไม่ได้นะคะ วันนี้อยากจะถ่ายรูปกับต้นไอ้นี้แหละ แต่ว่า หน้าตาดูไม่เป็นคน <laughs> นะคะ ก็เลยไม่อยากจะโชว์ตัวเองนะคะ อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ทั้ง ผืนแผ่นดินตรงนี้เลยนะคะ ดอกสีเหลืองหมดเลย นะคะสวยมาก ทั้งทุ่งเลย นะคะ ลมพัดเอื่อยๆเฉยชิว นะคะ ก็คาดว่านะคะต้นสมบูรณ์แล้วนะคะ น่าจะ ตัดนะคะ ไปทำน้ำมันได้มั้งใกล้ๆจะสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็คือต้นที่จะนะคะ ไป ทำนะคะน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราใช้ในการทำกับข้าวนี่แหละนะคะ สวยงาม มากๆ วันนี้ทั้งวันนะคะ แดดเพิ่งจะออกตอนนี้แหละ นะคะ แดดดีมากเลยนะคะ สวยบอกไม่ถูกนะคะ อยากให้ทุกคนชมนะคะ เนี่ยสวยจริงๆนะคะ ลมพริ้วอ่อนไหว นะคะ สวยมาก มีน้องนันทนานะคะ ก็ไปถ่ายที่เดนมาร์กออกมานะคะ เราก็อยากจะถ่ายบ้างเห็นน้องเขาไปทั้งทุ่งนะคะ ก็อยากจะไปนะคะ คุยกับลุงวิมลุงวิมบอกว่าต้องไปที่เดนมาร์กนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปแล้วนะคะ มาเจอที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทั้งทุ่งเลย นะคะ เราไม่ต้องไปเดนมาร์ก นะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ของเราก็มีนะคะ ใกล้ๆบ้าน Patum นี่แหละนะคะ ในเขตเซลันนี่แหละ นะคะ ช่อง Patum Channel นะคะก็นะคะจะนำสิ่งดีๆนะคะ มาให้ทุกคนนำมาดูก็คือมาให้ดูเสมอแหละนะคะ มีอะไรดีๆ ก็จะให้ดูนะคะ บอกแล้วว่าทำช่อง YouTube ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะนำเสนอนะคะ สิ่งที่คนบ้านเรานะคะไม่ได้เห็นได้เห็นนะคะ เช่นนะคะได้มาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมีโอกาสนะคะ ใครอยากจะมามีโอกาสมาก็มานะคะถ้าใครที่ยังไม่มีความพร้อมที่จะมานะคะ ก็ดู YouTube ของ Patum ไปก่อนนะคะ ชมความงามนะคะ ความแปลกนะคะ หรืออะไรที่ไม่เคยเห็นนะคะ จากช่อง Patum Channel ก่อนนะคะ แล้วเมื่อไหร่มีโอกาสนะคะก็มานะคะ ซึ่งมันไม่เป็นอะไรที่ ยากนะคะ เหมือนที่เราคิดนะคะ มาก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมานะคะมาเที่ยวนะคะ แต่ก่อนที่จะมาก็คือชม YouTube ของ Patum ก่อนนะคะ ฝากนะคะ กดติดตามนะคะ กดถูกใจ Patum ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปหน้าให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากช่อง Patum Channel ด้วยนะคะ